สวัสดีครับ วันนี้ iAssist นะครับก็มาสรุปแคมป์ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม นะครับชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสาม ที่จะแข่งขันที่จังหวัดระยองนะครับวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อวานได้มีการเดินทางนะครับของนักฟุตบอลชุดนี้เนี่ยมาที่พัฒนาสปอร์ตสเตเดียมนะครับหรือว่าเป็นแคมป์เก็บตัวนี่แหละนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาถึงเมื่อวานช่วงหัวค่ำก็มีการมาถึงก็ทานข้าวเลยแล้วก็ประชุมทีมเล็กน้อยเพื่อพูดถึงคอนเซปต์ต่างๆที่โค้ชหละต้องการนะครับก็คอนเซปต์จริงๆต้องมาเหมือนกับว่าอธิบายใหม่กันพอสมควรนะครับเพราะว่านักฟุตบอลชุดนี้เนี่ยหลายคนไม่ได้อยู่ในทีมชุดที่ผ่านมาอย่างโดฮาคัพหรือว่าซีเกมหรือว่าชุดที่เรามองว่าเขาเป็นตัวหลักนี่คือนักฟุตบอลส่วนใหญ่เป็นหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับใน ยู ยี่สิบสาม นะครับก็ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่เรื่องของคอนเซปต์อะไรต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยพอมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าต้องมาจับรวมกันใหม่เลยกัปตันทีมชุดนี้นะครับคือทรงชัยทองฉ่ำนะครับและรองกัปตันทีมคือกฤษดานนทลักษณ์นะครับก็ การฝึกซ้อมวันแรกนะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าโค้ชหลักเขาก็จะมีการซ้อมเช้าซ้อมเย็นกันมาตั้งแต่ชุดซีเกมแล้วนะครับหรือว่าชุดโดฮาคัพชุดโดฮาคัพเนี่ยอาจจะไม่ได้มีซ้อมเช้าแต่ซีเกมนี่คือยิงยาวทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับโดยวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็ซ้อมตั้งแต่เจ็ดโมงมาถึงเนี่ยก็ ปรับสภาพร่างกายก่อนแล้วก็เริ่มซ้อมรูปแบบการเข้าทำตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็พอหมดช่วงเช้าเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยมีการทดสอบเหมือนกับสมรรถภาพไม่เชิงสมรรถภาพเป็นเหมือนการรับรู้ในด้านของสายตาซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีคลิปลงไปแล้วส่วนหนึ่งว่ามันเป็นอย่างไรซึ่งมันจะมีเป็นเลเวลเลยครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยที่เขาให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมาใช้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรและมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับช่วงเย็นครับ ประมาณสี่โมงครึ่งวันนี้ก็มีการซ้อมเย็นด้วยนะครับก็เน้นไปที่การเข้าทำอะไรต่างๆแท็กติกเต็มรูปแบบมีซ้อม สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เข้มข้นทีเดียวนะครับสำหรับการฝึกซ้อมไม่ได้มีการแบบเพื่อ ปรับตัวหรือว่าอะไรกันเยอะแยะมาถึงซ้อมหนักเลยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องแท็กติกจริงๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเร็วที่สุดเพราะว่านี่คือทีมชุดใหม่ละกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครับก็จะมีการซ้อมเช้าซ้อมเย็นแล้วก็จะมีการอุ่นเครื่องแบบปิดด้วยหนึ่งนัดนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีสามารถ เปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับย้ำเรื่องของโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดนี้เนี่ยจะแข่งขันกันที่ จังหวัดระยองนะครับโดยที่โปรแกรมของทีมชาติไทยในกลุ่ม เอ สามนัดนะครับนัดแรกเจอกับเมียนมาก็วันที่สิบเจ็ดเวลาสองทุ่มนะครับเจอกับเมียนมาถ่ายทอดสดยังไม่มีการยืนยันนะครับนัดที่สองครับวันที่สิบเก้าเจอกับบรูไนที่สนามเดิมนะครับ พี ที ระยองหรือว่าระยองสเตเดียมเนี่ยเวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งนัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเจอกับ กัมพูชานะครับ ก็สองทุ่มเหมือนกันที่ระยองสเตเดียม ซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ มีราคาหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับส่วนรอบรองรอบชิงเดี๋ยวรอ confirm ก่อนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็สรุปให้เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมยังอยู่ในแคมป์นี้อีกยาวเลยนะครับกับผม iAssist นะครับแล้วเดี๋ยวจะรายงานความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องให้เลยครับ